What we do here is go back, back, back,
สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้คำถามโลกแตกจ่าจะมาตอบครับผมเพราะมีคนถามมาเยอะมากแล้วยังไงจ่าต้องตอบให้ได้ ส่งมาหาจ่าเยอะมาก ถามว่าจ่าแล้วถ้าผมเป็นคนไทยอยู่เมืองไทย อยากจะมาสมัครทหารอเมริกัน ผมจะมีโอกาสไหมครับ มาฟังคำตอบของจ่ากันครับผม
What we do here is go back, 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 back.
ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงคำตอบที่จ่ามีและเตรียมไว้เป็นคำตอบที่สวยงามและคิดว่าขาวใสสะอาดที่สุด อยากจะให้ทุกคนมาทำความเข้าใจกับกองทัพอเมริกาก่อนอีกครั้งนะครับ อย่างที่จ่าเคยบอกไปกองทัพอเมริกาไม่มีการเกณฑ์ทหารทุกคนต้องสมัครกันเข้ามา และคนที่จะสามารถสมัครได้ก็ต้องมีอายุต้องมีวุฒิอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าจะมีตัวหลักๆหนึ่งก็คืออย่างน้อยต้องมีใบเขียวหรือ Citizen จ่าได้ทำคลิปไปแล้วเมื่อ 2-3 คลิปก่อนพูดถึงว่าคนไทยในอเมริกาได้ใบเขียวจากเหตุผลอะไร และอย่างที่จ่าได้บอกไปก็คือเหตุผลใหญ่ก็คือเหตุผลหลักๆ ก็คือการแต่งงานต่ออ้าว พี่จ่าน้องจ่า แล้วผมอยู่เมืองไทยแล้วผมจะไปแต่งงานกับมะเขือที่ไหนอะไรอย่างนี้ แล้วมันมีวิธีอื่นอีกไหม มันมีอีกโปรแกรมหนึ่งเขาเรียกว่า Manvi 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 อะไรก็แล้วแต่ MANVI มันปิดแล้วครับ มันปิดแล้วฮะ มันไม่มีแล้วฮะ เรารู้จ่ารู้ว่ามันเคยมีข่าวทหารอเมริกันเชื้อสายไทยที่มาสายงานนี้หรือว่าสายโปรแกรมนี้ โปรแกรมนี้ได้ปิดไปแล้วฮะ โปรแกรม Manvi คืออะไรเหรอครับ ก็คือคนที่มีวีซ่ายกเว้นวีซ่าท่องเที่ยวนะฮะ เป็นวีซ่าอย่างอื่น สามารถสมัครทหารอเมริกันได้ แต่อย่างน้อยต้องมีอยู่อเมริกาอย่างน้อย 2 ปีขึ้นไป แล้วก็มีวุฒิที่ทางกองทัพต้องการกระทรวงกลาโหมเปิดมาให้โควต้าแต่ละกองทัพเอาโปรแกรมนี้ไปใช้ได้ แต่จะมีกองทัพเดียวที่ใช้มากที่สุดคือกองทัพบก เพราะเขาหาคนไม่พอ เขาเลยเปิดโอกาสแมนวีตัวนี้ให้รับคนที่เป็นวีซ่าและยังอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถสมัครมาเป็นทหารแล้วก็ได้ใบเขียว แล้วก็ได้ citizen ในอนาคต แต่โปรแกรมนี้ได้ปิดไปแล้วฮะ ทหารเรือหรือกองทัพอื่นจะไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่าเขาทำโควต้าต่อปีได้ ทหารบกนี่คือขาดการหา คนเข้ามาสมัครแต่ละปีเนี่ยหาคนไม่พอ ทหารบกเลยใช้เยอะมากที่สุด พอใช้เยอะแล้วตอนนี้เขาก็มีปัญหาก็คือว่าคนที่มีวีซ่าเนี่ยใช่อยู่เขาอาจจะตรวจอะไรทุกอย่าง แต่มันมีคนแอบแฝงมาที่ไม่ควรที่จะเข้ามา แล้วตอนนี้มันก็เป็นปัญหาในกองทัพ เพราะว่ารับมาเยอะกองทัพบกพยายามจะแก้ไขอยู่นะครับ ก็เลย ก็เลยปิดโปรแกรมนี้และจ่าคิดว่าคงไม่เปิดกลับมาแล้วนอกจากเราจะไปสงครามอีกลองนั่งย้อนภาพไปนะฮะ MANV โปรแกรมนี่เปิดมาช่วงประมาณปลายปี 2009 2008 2010 แล้วเริ่มฮอตขึ้นมาก็ 2011 2012 แล้วมันก็เริ่มหายไป ช่วงนั้นสงครามกำลังร้อนแรงแล้วกองทัพบกเนี่ยก็สูญเสียไปเยอะแล้วก็หาคนไม่พอก็เลยต้องเปิดโปรแกรมนี้นะครับ แต่อยากจะมาบอกและให้ทุกคนเข้าใจ MANV โปรแกรมได้ปิดไปแล้วครับ ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยครับ แล้วถ้า MANV โปรแกรมปิดไปแล้ว แล้วเราจะไปหาแต่งงานก็ยากจะนั่งเกาหัวกันนะ แล้วมันมีวิธีทางอื่นไหนอีกไหม มันก็มีครับ มีวีซ่าลงทุน วีซ่าลงทุนต้องลงทุนเท่านี้เท่านี้ แล้วอนาคตก็จะได้ใบเขียว อันนั้นก็ยาก เราจะเอาเงินมาจากไหนไปลงทุนใช่ไหมฮะ เรามาทำงานให้กับร้านอาหาร ร้านอาหารสามารถสมัครใบเขียวเราได้ ขั้นตอนนั้นก็เยอะและนานพอสมควรฮะ อันนั้นก็ยากไปอีกฮะ พี่น้องพี่น้องทุกท่านครับที่อยู่เมืองไทยฟังจ่านะครับ ถ้าใครเนี่ย อยากจะฝันมาเป็นทหารอเมริกัน แล้วก็option ต่างๆ ที่จ่าได้พูดไปเนี่ยกับการได้ใบเขียวเนี่ย แล้วมันยากเหมือนกันใช่ไหมฮะ มันมีอีกวิธีหนึ่งครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็คือเสี่ยงโชคจริง ๆ นะครับจ่าก็ได้แต่แนะนำฮะเพราะว่ามีคนหลังไมค์ถามว่าวิธีการ ทำใบคงใบเขียว หรือว่าขอวีซ่าไงจ่าไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องนั้น แต่ถึงมีความรู้เรื่องนั้นจ่าก็ไม่อยากจะพูดถึงมัน เพราะว่ามันซับซ้อนฮะมันซับซ้อนแล้วก็ จ่าได้พูดคร่าวๆไปนิดๆแค่ เปิดไปนิดหน่อยแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะว่าเหตุผลอะไร มันเหตุผลหลักก็คือแต่งงานนะแต่ว่าแต่มันมีอีกทางหนึ่งฮะที่จ่าเห็นแล้วก็มีคนผ่านมาแล้วและเข้ามาสำเร็จแล้วนะฮะก็คือใบเขียวลอตเตอรี่ใบเขียวลอตเตอรี่คืออะไร ใบเขียวลอตเตอรี่ก็จะเป็นทางอเมริกาเขาก็มีโควต้าให้แต่ละประเทศว่าฉันจะให้ใบเขียวลอตเตอรี่ประเทศอยู่เท่านี้เท่านี้ แล้วก็ให้คนไปสมัคร แต่ละปีเขาก็จะบอกผลโควต้ามาว่าฉันต้องการ 500 คนอะไรเงี้ยแล้วเขาจะเสี่ยงโชค อันนี้จ่าพูดคร่าวๆครับผิดพลาดข้อมูลตรงไหนจ่าขอกราบอภัยด้วยนะฮะแต่มันเป็นประมาณนี้แหละฮะ ก็ไปสมัครนะฮะก็จะมีอย่างกับแอปพลิเคชันหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มเปิดรับสมัครเดือนตุลานี้ ก็ใส่ชื่อเข้าไปเสี่ยงโชคนะฮะ แล้วก็ 2-3 เดือนหรือ 4-5 เดือนถัดไปเขาก็จะเลือกว่าใครจะได้นะฮะ แล้วเขาก็แจ้งไปว่าเออคุณ congratulation ดีใจด้วยนะว่าคุณได้ใบเขียวลอตเตอรี่ การได้ใบเขียวลอตเตอรี่นี่คือพอคุณมาอเมริกาคือคุณได้ใบผ่าน คือใบเปิดทางหมดเลยฮะ ก็ ก็ได้ใบเขียวอนาคตก็สามารถเป็น citizen ต่อได้จ่าคิดว่ามันเป็นทางที่แบบอาจจะแบบยากที่สุดเลยนะแต่คงเป็นทางที่แบบถูกต้องตามกฎหมายแบบไม่ต้องไปง้อหรือว่าขอใครอะไรทั้งนั้นนะไม่ต้องไปเดินเรื่องไม่ต้องไปวิ่ง statement โชว์เงินในบัญชีกี่นี่กี่บาทกี่บาทมันได้เลย แล้วก็ถ้ากลับเข้าไปในอ่านในเฟซจ่าได้เขียนเรื่องของน้องคนหนึ่งก็คือ จ่ายังไม่ได้อยากเอ่ยชื่อน้องเขาเนาะเพราะว่ามันน้องเขากำลังออกเรืออยู่ฮะก็ น้องก็ได้มาใบเขียวลอตเตอรี่แล้วก็มาทำงานในอเมริกาสักพักหนึ่งแล้วก็น้องเขาก็สมัครเข้าทหารเรือนะครับแล้วก็ ตอนนี้น้องก็เขาก็เข้าบรรจุรับเป็น ทหารในสังกัดกองทัพเรือก็อยากจะแนะนำฮะถ้าใครอยากจะสนใจมาเป็นทหารอเมริกันฮะคือคำตอบคือยาก เพราะว่าต้องอย่างน้อยมีใบเขียว หรือ Citizen แล้วใบเขียว Citizen อย่างที่จ่าได้พูดไปหลายครั้งแล้วมันยากพอสมควรนะฮะ แต่ใบเขียวลอตเตอรี่เสี่ยงโชคดูครับฟรีครับไม่เสียตังค์ถ้าเกิดพี่น้องคนไหนไปเจอแล้วก็ขอเก็บค่าหงค่าหัวเนี่ยคือหนีเลยครับเขามาหลอกเราเพราะการสมัครใบเขียวลอตเตอรี่ฟรีครับมันเข้าไปในเว็บไซต์เรากรอกข้อมูล แต่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราต้องมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยหรือว่าพยายามกรอกข้อมูลที่ถูกต้องนะครับนั่นคือเป็นทางที่จ่าเห็นที่แบบมันขาวสะอาดแล้วก็ดูแบบเรียบง่ายที่สุดแต่มันก็คือเสี่ยงโชคสุดๆนะฮะแต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะถ้าคุณไม่เอาชื่อเข้าไปข้างในคุณก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ จะได้ใบเขียวลอตเตอรี่แต่ถ้าคุณมองคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอกมันก็คงไม่เกิดขึ้นนะฮะแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วคุณเอาชื่อใส่เข้าไปมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ แล้วถ้าคนไหนเนี่ยมีใบเขียวหรือ Citizen เนี่ย มาขอข้อแนะนำจากจ่าได้เลยครับจ่าเดี๋ยวจัดหา Recruiter ให้นะฮะ จ่าถ้าอยู่ใกล้จ่าเดี๋ยวจ่าจะดูแลให้แต่ถ้าใครอยู่ไกลก็เดี๋ยวจ่าหาคน ช่วยสมัครเข้าทหาร นะครับ จ่าเอาข้อมูลมาฝากตรงนี้ครับเพราะมีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่า สมัครยังไงอะไรอย่างนี้นะครับจ่าเข้าใจความรู้สึกทุกคนนะครับและอยากจะให้ทุกคนที่สนใจมาสายงานนี้จ่าก็อยากจะให้ทุกคนได้เป็นทหารในอเมริกาแต่มันก็ต้องมีเอกสารมีใบคงใบเขียวอย่างที่จ่าได้พูดไปว่ามันต้องมีเอกสารให้ครบพร้อมก่อนครับผมจ่าฝากแค่นี้นะครับและถ้าใครสนใจยังไง ลองศึกษากันได้แต่ใบเขียวลอตเตอรี่ หาข้อมูลไม่ยากครับ จ่าถามเดี๋ยวหลังไมค์มาหาจ่าก็ได้เดี๋ยวจ่าส่งข้อความไปหรือว่าส่งเว็บไซต์ไปว่าให้ไปสมัครตรงไหนตรงไหน แต่ทางนั้นคงเป็นทางที่ ดูแล้วมี success มากที่สุด นอกจากเราจะใช้ความสวยความหล่อแล้วก็จีบฝรั่ง <laughs> โอเคนะครับ ยังไงจ่าขอฝากด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์และทุก subscriber ที่ทุกคนกดเข้ามา เดี๋ยวยังไง จ่าอารมณ์ดีขึ้นมากกว่านี้ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ต่อนะครับ ยังไงจ่าวันนี้ขอกราบลาก่อนครับ สั้นๆหน่อยนะครับ คลิปวันนี้แต่ยังไงจ่ามาฝากข้อความแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ